ยังไม่มองกันเลย
17 ครับลูกโป่ง
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ แหมกลุยกลายจริงๆนะชุดนี้
กลุยกลายอ่ะต้อยใช้คำว่ากลุยกลายเหมือนเบียร์เลย
ต้องยอมรับนะครับว่า
แหมกลุยกลายจริงๆนะชุดเนี้ย
ลูกโป่งเป็นคนที่มุ่งมั่นและก็มีความมานะอย่างจริงจังนะครับเพราะว่า เท่าที่ทราบมา เมื่อซีซั่นที่แล้วก็เข้ามาออดิชั่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วผลเป็นยังไง
ค่ะ ก็เข้ารอบ50คนนะคะ
เข้าไปในรอบ50คน
ค่ะ
แล้วก็ยังกลับไปมุ่งมั่นมานะและก็กลับมาออดิชั่นใหม่ในซีซั่นนี้
ค่ะ
ผลเป็นยังไงคะ
ก็มาอยู่ถึงตรงนี้ได้ค่ะต้องขอบคุณทุกคนค่ะ
เกินคาดไหม
เกินคาดค่ะ
เกินคาดนะครับก็ต้อง
ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับแต่อยากจะถามนิดนึงว่า ไอ้การเป็นนักล่าฝันมันสำคัญกับชีวิตหนูมากแค่ไหน
สำคัญมากค่ะเพราะมันเป็นความฝันของหนูค่ะ
สำคัญมากเพราะเป็นความฝันที่เราตั้งใจที่จะให้มันเป็นความจริง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ครับคำถามบังคับครับ
ค่ะ
สามสิ่งที่ลูกโป่งอยากจะขอบคุณมีอะไรบ้าง
อ้วนนะสิ
ก็คงเหมือนกับทุกคนค่ะอย่างแรกคืออยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณครอบครัวค่ะที่ให้การสนับสนุนหนู
ครับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนะครับ
ผลักดันความฝันของหนูค่ะ ค่ะ
สองครับ
อย่างที่สองคือต้องขอบคุณรายการค่ะ Academy Fantasia ค่ะแล้วก็ทาง ITV ด้วยที่ให้โอกาสนะคะที่ทำรายการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนมีฝันอย่างหนูได้ทำความฝันให้เป็นจริงอะค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณครูด้วยค่ะ
ครับคุณครูเทรนเนอร์ทุกคนนะครับและ3ครับ
อย่างที่สามก็คือต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะที่สนับสนุนนะคะแล้วก็คอยให้กำลังใจมาอย่างเสมอมาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกว่า วันนี้ลูกโป่งได้โจทย์เพลงค่อนข้างยากมากนะครับค่อนข้างยากทีเดียวนะครับเพราะเป็นเพลงจากละครบรอดเวย์ซึ่งเอามาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่อง Dream Girl ใช่ไหมคะ
ค่ะ
And I'm telling you I'm not going right
ใช่ค่ะ
นะครับ กดดันไหมเพราะว่าจริงๆแล้วฟังไม่ใช่ง่ายๆเพลงนี้ ร้องมาลำบากพอสมควร
คือ ถ้าหนูร้องได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่หนูรู้สึกภูมิใจมากค่ะไม่มีความกดดันเลยค่ะ
ครับ นะคะ
เพราะมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากค่ะ
ที่ท้าทาย
ค่ะ
จำได้ไหมที่มีคนเคยบอกว่านักร้องหญิงเนี่ยออกมาร้องเพลงเนี่ยเกือบจะพ่นไฟออกมาแล้วยังไม่ค่อยมีคนจะเชียร์ไม่ค่อยมีคนจะกรี๊ดแต่เดี๋ยวนี้ลูกโป่งทำได้นะมีคนกรี๊ดเยอะแยะมากเลยนะครับ
ต้องพ่นไฟนะคะ
ต้องพ่นไฟเอาเต็มที่นะครับยังไงก็ให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมมีเส้นทางแห่งความสำเร็จของลูกโป่งมาให้ดูครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพักขมลปุญญภูตินะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกโป่งค่ะ
ทำให้เธอ ไม่ยอมแค่เธอ
ลูกโป่ง V17 กับเพลง And I'm telling you I'm not going
And I am telling you, I'm not going. You're the best that I ever know. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm staying, I'm staying, and you, you're gonna love me. You're gonna love me. And I am telling you, I'm not going. Even though the rough times are showing, they just, no way, there's no way. We're part of the same place. We're part of the same time. We both share the same blood. We both have the same mind. And time and time, we have so much to share. No, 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 no. I'm not wake up tomorrow morning <laughs> and fighting this. There's nobody there. Darling, there's no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. You see that just no way. There's no way. Get out the mountains, yeah, scream and shout, and you say what you want. I'm not walking out. Stop on the river, who's right and kill. I'm not gonna leave you. There's no way I will.
I am telling you, I'm not going. You're the best man I ever know. There's no way I can ever, ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm staying, I'm staying, and you, and you, and you, you're gonna love me. You're gonna love me. Yes, sir. Ooh, love me. Ooh, love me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 . You're gonna love me.
คุณป๋องครับ
โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ นอกจากนี่แหละครับ มืออาชีพครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะครับ แต่ลูกโป่งทำได้ดีมากๆ เก่งเก่งมากๆครับ ถึงตอนนี้แล้วนะครับ ขอบอกว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ ถ้าพี่จะขอบคุณบ้างสัก3อย่างนะครับ อย่างแรกที่จะขอบคุณที่ลูกโป่งตั้งใจทำดีๆ จนมาอยู่ในค่ำคืนนี้กับพี่และก็พวกเราทั้งหมดนะครับ ข้อแรก ข้อ2นะครับจะขอบคุณที่ลูกโป่งเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงเพราะๆให้พี่ฟังกับพวกเราทุกคนในนี้นะครับ ข้อ3จะขอบคุณ True Academy Fantasia นะครับที่ให้พี่และพวกเรามานั่งดูลูกโป่งร้องเพลงครับ
เชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับลูกโป่ง เพลงนี้ยากมาก นะครับ เพลงนี้ยากจริงๆ คือยากยากเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เป็นอารมณ์อย่างเดียว ไม่มีเมโลดี้ support เลย ทุกอย่างมันจะแบบออกมาจากอารมณ์นะครับ แต่ว่าวันนี้ลูกโป่งทำได้เยี่ยมมาก นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพลังเสียงนะครับ พี่เคยบอกว่าลูกโป่งจะเป็นนักร้องที่มีคุณภาพคนหนึ่งของประเทศ ถือว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่เนื่องด้วยเพลงนี้นะครับนิดหนึ่งเนื่องด้วยเพลงนี้ มันมีความยากเพราะฉะนั้นเลยต้องคอมเมนต์ตามความยากขึ้นมาด้วย เพลงนี้เป็นเพลงที่ อารมณ์เพลงด้วยตัวทำนองที่ฟังจากเทปลูกโป่งทำได้เหมือน แต่ว่าอารมณ์เชิงลึกเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับ ให้ฝรั่งมาร้องเพลงแบบเพลงสุดท้ายอะ ที่เหลือไว้หรือว่าทำไมเหมือนกันลักษณะเดียวกัน มันเป็นเพลงที่ออกดราม่าเพราะฉะนั้นคำทุกอย่างลูกโป่งจะต้องรู้จักภาษาอังกฤษแบบมากเลยในการที่จะร้องเพลงนี้ออกมาใช่ไหมครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเสริม แต่ว่าโดยส่วนของพลังเสียง โดยส่วนของเทคนิคการร้องถือว่าทำได้เยี่ยมครับ
สอยไวเลสขึ้นมาแล้วตอนเนี้ย
เชิญคุณเอครับ
เพื่อนนั่งดูข้างหลังขำจะตาย
ลูกโป่งคะ
ไวเลสหลุด
ลูกโป่งร้องเพลง I'm telling you I'm not อะไรนะ I'm not going พี่จะบอกว่าลูกโป่งไม่ต้องไปไหนแล้ว
หลุดมา
นี่คือเวทีของคุณ นี่คือรางวัลแห่งความตั้งใจ นี่คือรางวัลแห่งความสำเร็จที่มันเป็นของคุณที่ได้ใจมหาชนขนาดนี้นะคะ พี่อยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยพี่เชื่อเลยว่ามีนักร้องไม่กี่คนในประเทศไทยที่ร้องได้ แล้วพี่ก็ดีใจมากที่วันนี้พี่ได้เห็นเด็กบ้านๆของพี่เป็นนางพญาจริงๆ โชคดีค่ะ
ลูกโป่งครับ V17